เราปฏิบัติไปเราจะเริ่มเห็นเสียงพูดในใจของตนเองบางคนมันก็ปรุงไม่ดีนะบางทีก็จิตปามาตพระบ้างอะไรบ้างคิดไม่ดีก็มันก็เป็นวิบากที่เกิดขึ้นนะบางคนพอมันรู้สึกแบบนั้นปุ๊บทีนี้ใ,ใจเศร้าหมองแหนะว่าเราชอบคิดที่ไม่ดีแต่ก็ให้เข้าใจว่าสิ่งเหล่านั้นมันก็เป็นวิบากทีก่เกิดขึ้นมาที่เราต้องสวย ก็รู้เท่าทันปล่อยวางสิ่งต่างๆนะเจตนาเป็นตัวกรรมถึงมันมีความรู้สึกที่ไม่ดีผุดขึ้นแต่ถ้าเราไม่ไปอะไรอะไรกับความรู้สึกนั้นมันก็เป็นเพียงแค่สิ่งที่ถูกรู้ขึ้นมานะเกิดแล้วก็ดับไปมันก็จะไม่เกิดกรรมที่สืบต่อไปนะเราไม่ได้มีเจตนาที่จะปามากเราไม่ได้มีเจตนาที่จะทําไม่ดีที่ไม่ดีแต่มันเป็นความรู้สึกเป็นความคิดที่มันผุดขึ้นมาเองนะอันนี้มันเป็นจิตตสังขาร แต่ถ้าเราเริ่มไปอะไรอะไรกับมันละ่ะพอใจไม่พอใจทีนี้กรรมเกิดละ่ะวงจรได้เกิดต่อละแต่ถ้าแค่รู้เท่าทันทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นเพียงสิ่งที่ผุดขึ้นต้องเสวยทุกอย่างก็ต้องละออกสละออกนะการปฏิบัติไปเราก็จะ,ะเผชิญสิ่งที่เรียกว่าเสียงผู้ในใจนะมันปรุงดีบ้างไม่ดีบ้างข้ออัดข้อทำบ้างจิตคิดไม่ดีบ้างก็ให้รู้เท่าทันว่ามันเป็นสิ่งที่ความปรุงแต่งของจิต ก็รักษาความเป็นการรักษาใจที่ตั้งมันจิตใจที่ตั้งมัน่นนี่แหละที่จะทําให้เราสามารถปล่อยวางอารมณ์ปล่อยวางความรู้สึกนึกคิดต่างๆได้นะถ้าเราไม่รักษาใจให้ตั้งมั่นเนี่ยมันก็จะไหลไปกับความรู้สึกที่ผุดขึ้นมาความคิดที่ผุดขึ้นาจากนั้นมันก็จะเริ่มเกิดความรู้สึกที่รุนแรงขึ้นเกิดความเล่าร้อนกนังวลกระวายจากนั้นมันก็จะเริ่มออกมาที่กายและ การกระทําที่ไม่ดีความพูดที่ไม่ดีก็เกิดขึ้นเพราะการปฏิบัติก็เป็นไปเพื่อละต่างๆรู้เท่าทานันอารมณ์ที่ผุดขึ้นอย่าไปคิดว่าทําไมฉันถึงมีความรู้สึกที่ไม่ดีผุดขึ้นความคิดที่ไม่ดีผุดขึ้นบางทีมันเป็นวิบากที่ต้องสูยแต่เราถ้าเรารักษาใจของเราให้ตั้งมั่นได้ไม่ไปไหลไปกับสิ่งเหล่านี้มันก็เป็นสิ่งที่ผุดขึ้นแล้วมันก็ต้องสลายตัวไป ทุกอย่างมันก็รวมที่อน,นิจจังนั้นแหละความไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วมันก็ต้องสลายไปนะให้รู้เท่าทันใจตนเองถอนความพอใจไม่พอใจในโลกซึ่งเราจะทําแบบนั้นได้เนี่ยเราก็ต้องเกิดจากการอบรมสติปัฏฐานสิทาความรู้สึกตัวทั่วพร้อมขึ้นมาหนึงน่งๆทำให้มากจเจริญให้มากบางทีเราปฏิบัติในโยกการฝึกเราปฏิบัติได้ดี แต่บางทีในระหว่างวันเอ๊ะทำไมมันมีความรู้สึกหรือความคิดต่างๆที่ไม่ดีเกิดขึ้นก็ให้รู้เท่าทานว่ามันเป็นวิบากที่เราต้องใสะทุกอย่างตราบใดที่เรายังมีวิบากการมีพันธนาการมันจะมีสิ่งที่ผุดขึ้นมาให้เราต้องเสวยชดใช้เท่านั้นซึ่งถ้าเราปล่อยใจให้หลงไปกับสิ่งเหล่านั้นเราก็จะยิ่งหลวมตัวทําสิ่งที่มันเป็นบาปกับตัวเรามากขึ้นให้รู้เท่าทันแล้วก็ละออกละออ และความชั่วทั้งปวงทำแต่ความดีเพื่อกูลเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันและที่สำคัญที่สุดก็คือชำระจิตของตอนให้หมดจดน,นะถ้ามีความเล่าร้อนมีความกังวลกังวายเกิดขึ้นก็ให้รู้ว่าสิ่งนี้ไม่ใช่ทำมันเป็นเรื่องของกิเลสอะกิเลสมันเป็นของร้อนนะก็ให้ละเสียอะไรที่มันทำให้เกิดความเล่าร้อนกังวลกวังวายก็ละเสีย กลับมาทำความรู้สึกตัวให้มากมีจิตใจที่ตั้งมัน่นธรรมะเป็นของเย็นเป็นของสงบเป็นของระงับเป็นไปเพื่อสลัดละวาเป็นไปเพื่อความเบื่อนายเพื่อคลายกำหนัดเพื่อการสลัดคืนถ้ทาทา่ทานทาั้งหลายสามารถรักษาใจที่เป็นกลางตั้งมั่นได้หนึงน่งเนืองทาง่ทานทั้งหลายก็จะเดินบนเส้นทางที่ถูก จนสามารถหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้